เราจะพาทุกท่านมาชีวาโขงนะครับ ฮัลโหล ชีวาโขง โรงแรมชีวาโขง เราจะพา ทุกท่านไปชมบรรยากาศข้างบนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับของโรงแรม ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นหกกันเลยนะครับ Let's go โรงแรมชีวาโขงนะครับ ภายในโรงแรมก็จะ เย็นสบาย และสวยมาก มีสินค้าขึ้นบ้านไว้บริการให้นักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ หรือเราจะออกมาชมวิวข้างนอก ก็ได้ จะเห็นฝั่งสปปลาวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชั้นหก ชั้นหกนะครับ ที่เราจะขึ้นไป อ่ะไปเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น welcome drink ของที่นี่จะเป็นน้ำกระเจี๊ยบ ไป เรามาถึงข้างในโรงแรมแล้วนะครับ เราก็ต้องขึ้นไปที่ชั้นหก นี่นะครับ แล้วก็ เราขึ้นไปชั้นหกกันเลย
เออนั่นแหละ
กดแถว ครึ่งคืนเนี่ย หกชั่วโมงอ่ะ มันไม่มันมันเอา เอาไอ้นี่กด
ไอ้บอยไอ้บอยบอกขับไปเลยเคยทำไงทำไปเลยไปไม่ต้องไป ไอ้บอยก็มาจากระยองพาพ่อไปวันนั้นพาพ่อไปโรงพยาบาลไป
เออทำได้ประมาณ รอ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 
ตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านกลับ ไปยัง ที่พักของเรานะครับ ชีวาโขงนะครับ จังหวัดนครพนม ไปเราก็ขึ้นรถ อ๋อเราขึ้นทางไหนวะอ๋อทางนี้ โอเค
ไม่แต่ประหยัดนอนอยู่เลย
ง่วงอยู่นะ
เหนื่อยก็รับในช่วงเลย ชั่วโมงของพอดี
อ่า let's go.
การ
ไอ้